สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูในรายวิชานาฏศิลป์ และวันนี้นักเรียนทุกคนจะได้รู้จักกับคำว่านาฏยศัพท์ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ นาฏยศัพท์ เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อกริยาท่าทางในการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์ไทย เช่น จีบ ตั้งวง ประเท้า จรดเท้า กระทุ้งเท้า การฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์เป็นประจำ จะทำให้ผู้รำนำไปเป็นพื้นฐานในการรำได้ถูกต้องสวยงามมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างของนาฏยศัพท์ ลักคอ หมายถึง การเอียงศีรษะและไหล่ในทางตรงกันข้าม สามารถลักคอใดก่อนก็ได้ หรือจะลักคอซ้ายขวาสลับกันก็ได้ การลักคอข้างขวาต้องกดไหล่ซ้ายลง ให้เอียงศีรษะขวา ถ้าลักคอข้างซ้ายต้องกดไหล่ขวาลง ให้เอียงศีรษะข้างซ้าย
ลักคอ
ขยันเท้า การขยันเท้าสามารถปฏิบัติได้ทั้งซ้ายและขวา ถ้าขยันเท้าขวาจะเริ่มด้วยการก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เมื่อขยันเท้าให้เทน้ำหนักตัวมาที่เท้าซ้ายเล็กน้อย ขยับเท้าขวาขึ้นและวางลง น้ำหนักกลับมาอยู่ที่เท้าขวา แล้วยกเท้าซ้ายขึ้น วางลงด้วยจมูกเท้า ปฏิบัติสลับกันไปให้พร้อมกับจังหวะเพลง การขยันเท้าน้ำหนักจะอยู่ที่ปลายเท้าหน้าเป็นหลัก เปิดส้นเท้าเล็กน้อย สามารถปฏิบัติได้ทั้งการขยันเท้าอยู่กับที่และเคลื่อนที่ ป้องหน้า หมายถึง การสื่อความหมายให้ผู้ชมทราบว่าได้เดินทางมาถึงที่หมายแล้ว และเป็นสัญญาณให้นักดนตรีทราบว่าจะต้องจบการบรรเลงหรือเปลี่ยนไปบรรเลงเพลงอื่น ซึ่งใช้การแบมือคว่ำ หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้นักเรียนลองทำท่านาฏยศัพท์ท่าใดก็ได้หนึ่งท่า พร้อมกับถ่ายวิดีโอการปฏิบัติส่งให้ครูประจำชั้น สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ